นั่นน่ะสิแหมไม่น้อยใจแน่เลย มาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทาชิกับดาบ ทาชิกับดาบเล็กกาของเขา
แล้วก็คานอนกับ skill สองของเขา
skill 2ของเขา ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาของซับมา mage level 2ไวมาก
มาละกำลังเดินเล่น
เร็วๆมายืนใกล้ๆ creep หน่อย เออ นี่เนี่ย
เราเห็น story เพื่อนเราคนหนึ่งเล่นเอมิลี่โอ้โหเล่นโหดสัตว์รัสเซียเล่นโหดกว่าเราอีก
ครับ ไป มานี่ มานี่ เอ้าโหย
อู้
เดี๋ยวยีน่าเหรอเดี๋ยวยีน่าเจอเจเอเดี๋ยว
รอแป๊บ
เอ้ไม่ได้เว้ย ถอยเลย ถอยเลย ครับ หลบ คลิปแบบต่อไป
มา
เอ้ย ไป ปล่อยปล่อยปล่อย
มาเด้
ปล่อยให้ ปล่อยให้
เฮ้ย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 อย่าอย่า
ปล่อยให้คาสมินเขาจัดการไป ปล่อยสตันได้ไหม
อย่าไม่ประมาท
โอ้ยเจ็บ
เอ้ย คือ
โอ้เจ็บ โอ
ตายตาย้ตาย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 เจ็บ
แรงจัดจัด
ไบโอ แรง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 อย่ารับแรง
ชึบ โอ้ยเฮียไอเฮียไอเฮียไอเฮีย
แต่ว่าวีล่านี่มิดหล่อเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เอาว่ะ โอ้โห เฮ้ย ลิงถอยยาวเลยนะ
อย่านะ
ป่ามันจะมานะ ด้วงอ่ะ
โอเค
ด้วงจะหม่ง
ขอตัวนึงหนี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 บอกแล้วอย่าให้แตะ
จะหม่งตูดเธอใน 3 2 1 เฮ้ย
เอมิลี่
ปุ๊ช เอาไม่ใช่
นาตยา
เรามาดูแลคานอนกันดีกว่า
ไปไหนดี คนเอา
ดัก
คน
ตรงนี้ ดักตรงนี้
หน้า
มาแล้ว ด้วงมาแล้ว ลุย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 
เอา
โอ้เจ็บ โอ้โห เจ็บเกินจะห้ามใจ
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่แน่
ต้องสี่อ่ะต้องสี่
ทำไมเล่นทาเชียเลื่อนมันมิดหลอดตลอดเลยวะเนี่ย
แต่ว่าต้อง
ข้างนอกกลับกลางแล้ว
ว่าใช้ว่าต้องเป็นสี่อ่ะใช้ว่าต้องรอเริ่มต้องรอสี่อ่ะ
คนเล่นน้อยมีคนเล่นน้อยที่ไหนเล่นน้อยนะ
ถึงต้องเขาโก
ไหวไหมเนี่ยคาสมิน เจอด้วงอย่างนี้
เอา
น่าจะไหวอยู่นะ เออ ถามเองตอบเองสุดยอด
อ๋อ
นั่น ระวังมันคนเอามังกรไปแล้ว
มาแล้ว มันไม่ได้อยู่ตัวเดียวแน่มันต้องเอา
ถูกไหม
เฮ้ย
คิงแน็กมาด้วยแน่มาด้วยแน่นอน
เอ้ ย
ไม่เอานะ คานอนไม่เอา ไม่เอา
รอรอ รอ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 สัญญา เอาแบบมา
เอา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
มาสัตว์มาเลย มาเดี๋ยวถูกเอมิลี่กูแล้วเล่น
ไม่ตาย
มาเลย
ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ด้วง ด้วง ด้วง
เป็นไรไม่เป็นไร
โอลันลาโอลันลาโอ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ลันลา
เฮ้ย
แต่ลาแต่ลา
มันตายอยู่แล้วมันไม่ตายเลย
แต่ลา
อึด เฮ้ย มันออกเกาะชิ้นแรกเลยว่ะ แล้วปิดป้อมไปแล้วคาสมิน จบเลยชีวิต กลับเลนไป กลับเลน กลับเลน
โอเค
คนเล่นยีน่าได้อยู่นะตอนนี้
โอ้แต่เมื่อกี้นี่ยีน่าเขาเซฟดีมากเขาเปิดเกาะโหด
อย่าให้แตะ อย่าให้แตะ อย่าให้แตะ
อ่า
JA กูบอกแล้วอย่าให้กูแตะ JA กูหัวทันทีกูแตะ
โอ้ ไม่
เอมิลี่อ่ะ
เฮ้ยระวังนะระวังด้วงหม่งแค่นี้กลัวอย่างเดียวคือด้วงหม่งนี่แหละ
แหมด้วงบินมาแหมเมื่อกี้ด้วงบินมาตันน้ำให้เลยปุ๊บ
ตัว นอกบินลงมาทายาหมอง20กล่องยังไม่หาย
แหมโดนแหม
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
อ่านตอนนี้
เอื้อโอ้โหบินไม่ติดคืออะไรวะ
เอา
บินไม่ติดเลยคาซิมินเลย
ไม่ ถอยดีกว่า
โอ้โหเกมบั๊กวะเนี่ย เมื่อกี้กดบินเลยนะแต่มันบินไม่ติด
หาอาชีพมาเล่นยากนะอะไร
โอ้โห กลายว่าโดนสตันกลางคันนี่แน่เลยเมื่อกี้
อ๋อความเสี่ยว3ตัวอะไรเลยบน4ตัว โอ้ยดวงโดดมาอย่างนี้ก็
แน่นอน
ต้องโดดเหรอตอนนี้มีปิดป้อมแล้วนะครับสมินพร้อมจะลุยแล้ว
ดวงโดดไปแล้วดวงมันโดดไปแล้ว
ลุยเลยเนี่ยฮัลโหล
อุ้ยเจ็บ ลุยเลยเหรอ
เฮ้ยด้วงไปกลางว่ะเฮ้ยโอ้โห
ไม่รอร้อยมาแล้ว
อุ้ยเจ็บ
เจ็บ โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยมงสวย
โอ้ย เราลงไม่ได้
โอ้โหจบเลยคาสมินเรา
นี่ไง
โอ้โห
อุ้ยเจ็บ
ไม่แรงแบบ วิ่งหลังเมื่อกี้
เราลงไม่ได้
อ้าว
ชิบหาย
ก็มี
นี่ไง
เธอรีบกลับเลนเลยฮัลโหลลินเธอรีบกลับเลนเลย
ขอปรับ
อ้าว
ไอ้เหี้ยชิบหายโอ้ ย โอ้โห เดี๋ยว สวยดิ
แตกสอง
โอ้ยเหี้ยคาเฟนี่คาเฟนี่คาเฟนี่จ๋า
จับได้ไหมน่ะไวโอ
คาเฟนี่
ไม่มีกำลังไปนะ
เอ้า ทำไมโหดจังวะ สวย
เก็บเอง เราไม่ได้วะ
มีคนเข้ามาเพิ่มสองคน
โอ้ยโอ้ยเจเอไปไม่ได้อะมึงฆ่ากูเลยอะ
บ๊ายบายลิน
ไอ้ที่ถอยไอ้ที่ถอย
ยอมมอบเลยอะยอมมอบไปเลยอะ เอาดิ
คุ้มปะน่ะคาสมินนี่
หนีไม่ได้
แล้ว
ยอมมอบดีกว่า หนีไม่ได้ยอมมอบเลย
อะไรอะไรอะไร
โอ้โหตายสิอย่างงี้เอ้าโอ้โห
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อ๋อนี่มันเป็นแผนให้เมจใช่ไหมให้เมจได้ฆ่าอะไรอย่างงี้
ไม่เมื่อกี้ผมตัวจากตัวไงแต่ยีน่ามันพุ่งเก็บแล้วแบบคาตาย่าปั๊มก่อนดีกว่าตายโคตรๆเลยเมื่อกี้
อะไรครับ
ก็เลยกลับให้
โอเค
อะไรครับ
คานอนให้
ตัวตีมันเยอะแล้วเนี่ย
คือเมื่อกี้เสี่ยงไงไม่ฆ่าเองให้คานอน ไม่งั้นจะ
นี่เนี่ย
เกิด
ตายแน่
ถอยคานอนถอยคานอนถอย
อะไรครับ เล่น
มีนามันอย่าลืมตัดเลือดนะคานอนอย่าลืมตัดเลือดชิ้นนี้แค่นั้นที่อย่าลืม
ไอ้นี่ประมาณเอง
แน่นอน ตัดเลือดแน่นอนตัดเลือดกำลังจะออกนี่แหละ รอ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 
หน้าไม่แปดเลยจ้า
ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
เอาเฮ้ยแครี่กูเป็นอะไรตายวะเนี่ย
นี่ไง
โหมันมาอีกแล้ว
แรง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  จากกลางเลยเหรอ
เขาบอกให้เมดกลาง
ฮาชิก็ต้องมากลางนะ
จะตาย
เดี๋ยวฉัน support นี่ก่อนรู้สึกว่ามันอยู่ เฮ้ย
มันจะหม่งแน่มันมาแน่นั่นไงตัดภาพ
มันมาจริงด้วยอื้อหือ
ระวังมันไม่บอลนะ
โอ้แรงจัด
อ่ะ
ระวังบอลนะ
อื้อหือ
โอ้ไม่นะเกมเด้ง
โอ้ย
ไม่ ทุกคนแย่แล้วเกมเด้ง
ชิบหาย
โอ้
เกมเด้ง
แตกหนึ่งอ้าวฉันก็จะแตกด้วย
สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อย
เอื้อโอ้โหบอลนาตาย่าแรงมาก เชียมีน่าแม่งโกงจัด
ตายแล้ว
มีนากับ
นี่นะทำไม
นาตาย่าโกงจัดบอกเลย
เรายังเป็นสิ่งเลย
ฆ่า carry ได้แต่ว่า
เออ
มีนาแม่งโหดจัด
มีหน้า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 เป็นเกาะไม่ใช่เหรอ
โอ้โหได้ป้อม ทำไมไวโอกูเป็นอย่างนั้นวะนะ
เดี๋ยวดิเล่นไฟล์นี้อยู่เลยเดี๋ยวเกมมันเด้งเดี๋ยว
โถ่เอ้ย
เฮ้ยมาการกลางของโล
โอ้โหไม่ทันแล้วคาซึมิน
เดี๋ยวนะเอมิลี่กำลังเข้าเกม เอมิลี่เกมเด้งรอแป๊บนึง
โอ้ไม่รอใครเขาจะรอแหม ถ้ามันมีหยุดถ้าไม่มีหยุดเกมชั่วคราวได้คงหยุดไปแล้ว
ไม่รู้สึกว่ามีหน้าตอนนี้มันดูเป็นป๊อตแบบ
มีนาแม่งมันโหด มันไม่มีตัวที่มันสามารถไคมันได้ไงไวโอก็ไคไม่ได้จริงๆอ่ะ
มีเวท มีเวทว่ามีเวท
มัน ไม่เข้ากันไม่ได้
เอาไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่มี
โอ้โหไม่ได้
ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะเล่นป้อมเฮ้ยไปไหน
ไม่ระวังกัน
นาตาเล่นป้อม ตาเล่นป้อม
ไม่ได้
นาตาเล่นป้อมว่ะได้ไง
เศร้าเลย
เล่นนุ
นั่นไปทำไมข้างบนอ่ะฮัลโหลเพื่อป้อมเหรอนั่นอ่ะโอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เอามีนาไหมเนี่ยคาซึมิน
เร็ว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 
โอ้โหหนีด้วยโอ้โหนึกว่าจะสู้ คือล้วง carry ได้แต่ว่ามีนามันยืนเกี่ยวฟรีอ่ะโอ้โหคาซึมินไคมีนาไม่ตายเศร้าเลย
เอาปัง
เฮ้ย
มีนามาปังเข้าไป
เอา นั่นมาเริ่มด่าเธอแล้วลินไวโออ่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะเข้าไม่ได้อ่ะ
เรียกว่างานจะเสร็จไหม
เข้าไม่ได้จริงๆครับเข้าคนเดียวตายแน่นอนบอกเลย คาสมินจะเข้าไม่ได้นี่สิ แทงมันยืนนำสบายใจเฉิมเลย
เออแต่จะแบน จะมาแบนบวยเราก็ไม่ได้หรอกนะ จะบอกนี้ เราพวกเรามากันสี่
ทำไมครูเขาเล่นอะไรของเขาอะงง <laughs> เล่นเกนชินใช่ไหมเนี่ยโห เอา ทำไมเอาทำไมคีปดันเฉยเลย เศร้าเลยฉัน
ไม่กลาง
โอ้ยกลางก็มาอีก โอ้โหถ้าจะไม่ได้ใช้ปิดป้อมเลยอะคาสมินต้องมาใช้การป้อมแทน ชิบหาย ดวงอยู่ตรงนั้นฮัลโหล
ลองอยู่ตรงนั้นแต่มันเวท ฮีโร่ตรงนั้นไม่ได้เวทตรงนั้นไม่ได้ไว้ ใช่ไปแย่งมันละ หน้าเต้าหน้าเต้าแล้ว ว้าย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 โดนตัดเทียบเลย
แตกหนึ่ง โอ้โห
มีหน้าไม่ตาย อีกแล้วมีหน้าไม่ตาย
อีกแล้วครับท่านดวงคาสมินเอื้อ กดเกิดอย่างไวโอ้ยลินก็โดนอีกไหวไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไหว เรียบร้อย
2-2
ไวโอ โอ้โหฟิกเกอร์เลยอ่ะคิดดูดิ
ไปโอซี บอกแล้วอย่าเล่นนะชิโร่เล่นยากแพ้ด้วย
มันไม่ได้เล่นยากแต่ทีมเราเนี่ยทำให้แม่งเล่นยาก
ไม่ยาก
มัน เอาอีกแล้วเหรอคาสมิน โอ้เก๋าโคตร
หน้าตาเขาหน้าตาวาร์ปหน้าตาวาร์ปวาร์ปไปไหน
หน้าตาว้าเป็นลม
วาร์ปไปไหน
อ้าว ได้นะนะจริงๆ
ไป
โอ้โหดวงมา
เฮ้ยลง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  ลงปิดมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ตี dark แม่งเลยไหมตี dark สิมันตายสองเนี่ยตี dark เลย
ลุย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 
เดี๋ยวโซนให้เนี่ย มาแล้วครับผมมายังไวเลย การคีบกลางแป๊บ
สอง
เฮ้ยลิ้น เพื่อนไม่พร้อมนั่นน่ะ
เฮ้ยลูกหมงฉันลูกหมงฉัน
เอาชิบหาย
ลูกหมงไปแล้วนะหมงไปแล้วนะได้เลย ลูก
มันปาดไปแล้ว
หมงไปแล้วนะ
เฮ้ย
ลูกหมงแล้วนะครับ
มันอันติ
ลูกหมงแล้วนะ ม่วงหมดแล้วนะ
โอ้ยโอ้โหนาตาย่ามาอีกเจ็บ
ได้นะก็ได้นะ
ปิดป้อมอยู่ลินลินไม่เอาไม่เอาลิน เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ถ้าจะมีจะได้
คลิปกำลังมาคลิปกำลังมา
โอเค
เออ
กลางเลยบุกกลางเลยบุกกลางเลยบุกกลางเลย
โอ้โห
ต้องจบกลางต้องจบกลางให้เร็วที่สุดเร็วเข้าเลยเข้าเลย
ชนะได้ยังไงวะเนี่ย
เข้าเลยรีบเข้าเลย
สวยว่ะ
ก่อน โลกจะมาโมก
เราจะมาโมงมาโมงโอ้โห มาว่ะ
โอ้
มาว่ะพี่เกียรติไม่เฉยเลย
แล้วพี่ช็อตสุดท้าย แล้วพี่ช็อตสุดท้าย
มัน คือ carry มันแบบว่าเพิ่งเกิดไง เพิ่งเกิดมาแล้วเราฆ่าไอ้ตัวแท้งมันสองตัวไปแล้วไง เราเลยเล่นง่ายเลย <laughs> ทาชิโรมนี่มันของ
ไม่ทำแบบ
เรียบร้อย
จริงว่ะคาซึมินโอ้โห
ร่วงมันหมกชัดร่วงมันหมกชัดพอดีไง
เออ ทาชิโรมนี่มันของจริงว่ะคาซึมิน
บอกแล้ว
โอ้
ตัวไก่เป็นตัวโกง
ลินเหมียวก็โดนด่าไปหนึ่งทีด้วย